ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดศรีทรงธรรมเนาะค่ะ วัดเจดีย์ไอ้ไข่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะซึ่ง ได้เดินทางมาหอดมาถึงแล้วเนาะค่ะพระอาจารย์เพิ่นก็กำลังเปลี่ยนหลังคาใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะผู้ใดอยากร่วมบุญก็ เดินทางมาได้เนาะค่ะวัดศรีทรงธรรมเนาะค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะแอดก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเดี๋ยวแอดสิไปส่องทางหน้าให้เบิ่งเด้อค่ะช่อฟ้า ร่วมบุญกฐินนำพระอาจารย์เด้อค่ะพี่น้องเด้อยกช่อฟ้าเนาะค่ะ
ฝนว่าปิดจมูกมาที่มีไหม
โอ้บ่ได้ค่ะ
ครั้งนั้นหนูแกะออกจากสังฆทานหนูเอาไว้ในนี้ ประมาณ5 อันไปไหนหมดแล้ว
มาวันนี้เลขคำนวณ มี1กับมี6
ค่ะคำนวณเนาะค่ะค่ะอาจารย์คะนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะ
ไหนเนาะ
ค่ะคิดฮอดคิดถึงก็เลยแวะมาหาอาจารย์
ส่อง พร พารวย
ค่ะ
ฮอดคิดถึงกัน
ค่ะ
มา บ่ายขอพรนะหลวงปู่บ่ายขอพร
ค่ะ
ไอ้ไข่
ค่ะ
งวดนี้งวดนี้กะ บ้านใน กะ บ้านในเฮ็ดน้ำมนต์
ค่ะ
ก็สิเฮ็ดอยู่ วันพระที่26นี้
ค่ะ
แต่ว่า เลข นิมิตเลขอยู่ในใจ
ค่ะ
คิดมักเลขหนึ่งพุ่นล่ะ
ค่ะ ค่ะมักเลขหนึ่งเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
มักเลขหนึ่ง
ค่ะ
มักเลขหนึ่ง
ค่ะหนึ่งกับหยังก็ค่ะอาจารย์เนาะ
มีอาจสิมี1กับ6
ค่ะอาจจะมีหนึ่งกับหกเนาะค่ะเนาะ
แต่บ่มานำกัน
แต่ว่าบ่มานำกันค่ะอันนี้เป็นเลขคึดมักเนาะอาจารย์เนาะ
ก็เลขคิดมักซื่อ
ค่ะ
กะทุกคนกะ เชื่อแล้วแต่ แล้วแต่ใส่วิจารณญาณ อันนั้นแล้ว
อ๋อเขียน
มื้อนี้กะมาพ้อ
อาจารย์วัดไอ้ไข่ก็ได้ก็ได้ค่ะเนาะอาจารย์
มา มื้อนี้มาพ้อมาหากันก็ด้วยความคิดฮอดคิดถึงบ่ได้มาโดนฝากถึง FC
ค่ะ
ทุกคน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 กะหวัง มือรวยบางคนก็หวังมือมีโชคธรรมดาความหวังของมนุษย์โลก ของเฮา แต่นั้นแล้วกัน อันที่ซื้อ ให้มีสติให้มีสติสัมปชัญญะในการเสี่ยงโชคนะ แล้วก็ให้รู้จักการทำมาหากินนะเป็นที่ตั้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่น ก็ให้สุขคนนั่นล่ะแต่ว่าผู้สิมีบุญน้อยบุญหลาย
ค่ะอาจารย์
แล้วแต่ผู้มีบุญหลายก็ได้หลายผู้มีบุญน้อยก็ได้น้อยผู้บ่ทันมีก็บ่ทันได้ฉะนั้นให้เร่งสร้างบุญสร้างกุศลไป เพิ่นก็สิซอยไปสุคนสุคนนั่นน่ะมื้อนี้ก็ มาเยี่ยมยามถามข่าวกับขออำนวยอวยพรให้ศรัทธาญาติโยม FC สุผู้สุคนของส่อง พร พารวยมีความสุขความเจริญ ให้ห่างให้มีให้ดีให้ได้สุคนผู้บ่มีให้มีผู้มีแล้วให้มียิ่งๆขึ้นไป ฉะนั้นแล้วก็ขอให้เป็นแนวทางไปปฏิบัติ ไปปฏิบัติแล้วก็อย่าลืมทำความดี ถ้าสร้างบุญไว้ บุญที่พาเฮา นำไปกินบุญเอิ้นว่านำไปกินบุญนั่นให้โชคให้ชัยสุขคนสุขคนกันขอให้รวยเบิดสุผู้สุขคนเด้อเจริญพร
ค่ะอาจารย์คะตอนนี้ เห็นกำลังรื้อหลังคากำลังสร้างแม่นบ่ค่ะ
อ๋อตอนนี้กำลังเฮ็ดหลังคาศาลาการประเรียน
ค่ะ
แล้วก็ วันที่บอกบุญไปเลยเนาะวันที่15ตุลา
ค่ะ ค่ะ
2565เป็นวันเสาร์ก็สิมีการยกช่อฟ้าศาลาแล้วก็สิมีการถวายกฐินนะทอดกฐินในมื้อนั้น
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นแล้วก็บอกบุญ
วันที่ 15ตุลา เขียนไปนี่ก็ได้ลูกเขียนนี่ก็ได้
FC ญาติโยมสุคนสุคนให้ถือ เลขสุคนตั้งแต่งวดนี้จะไปฮอดพุ่นละงวดกฐินพุ่นเด้อสุคนสุคน
ค่ะวันที่15ตุลาเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
15ตุลาคม
ยกช่อฟ้า
ยกช่อฟ้าทอดกฐิน
ค่ะจะได้ลงค่ะลงวันที่ไว้นำค่ะ
นั่นฝากศรัทธาญาติโยมสุคน
ค่ะ ค่ะงวดที่แล้วคือว่าได้3ตัวคุณอาจารย์
งวดที่แล้วเลขน้ำมนต์ได้3ตัวตรงนะครับเลข
ค่ะ
เสียงไอ้ไข่นี่ได้832
ค่ะ832
832แต่ว่าเลขน้ำมนต์นี่ได้583
ค่ะโอ้สาธุค่ะ
แต่ว่ากะ มันก็หลายหม่องเนาะมันก็อั้นก็เต็มธรรมดากันนะแต่ว่าเลขงวดนี้กะ
ค่ะ
บ่ทันได้เฮ็ดวันที่ พุ่นละวันที่26 วันพระ
ค่ะ วันที่26วันพระเฮ็ดแล้ววันที่17แอดก็สิมาขอตามต่อเด้อค่ะเพื่อ
ได้
FC โชคหมานเทื่อเพิ่นได้มาสมทบอันสร้างศาลาการประเรียนนะอาจารย์เนาะค่ะ
ได้ได้ได้ ได้ได้ สาธุสาธุอนุโมทนาผู้สุคนเด้อ
ค่ะ มื้อนี้ก็เอาเลขที่เด่นไปก่อนนะอาจารย์เนาะเด่น1กับ6
สาธุ 1กับ6
ค่ะผู้ใดหาผู้ใดมีกำลังแลนกำลังมักเมื่อยมักแลนหาก็จะได้ไปพิจารณาก่อนค่ะ
เอาสาธุอนุโมทนา
ค่ะสาธุค่ะอาจารย์ค่ะสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
จ้ะวันนี้ก็สิไปขอพรในไข่แล้วค่ะ ขอพรนำ ค่ะ ขอพรในไข่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ขอพร ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะพี่น้องเด้อค่ะ
คนตะกร้าทูบไปไหน
เดี๋ยวจะฟัง
เอาให้ยายหน่อยยายเอาทูบก่อน
ยายคะ
บ่ถนัด
เปิดตะเกียงเลยจุดธูป คนมาธูปให้
พูดอะไรนะคะพระอาจารย์
นั่นน่ะแค่ธูปนะ ธรรมดา
กินยังลูก กินอะไรเอ่ย กินอะไรเอ่ย
เปิดด้วยข้างนี้ก็เปิดได้ตะเกียงเปิดได้นานหลายข้าง
ตอนนี้ถามหาพระอาจารย์กับ ช่างพอดีจังหวะว่าหนู
ทำไมเบอร์ดำจังเลยคะ
จุดธูปค่ะ จุดธูปก็เลยมือดำ
จอดได้ประมาณ5 นาที
ขอโชคขอหมานกับไอ้ไข่เนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ
ไม่อยู่ แกก็ออกไปเลย
ในเรื่องเยอะด้วย
14แหละ
ได้14ป่ะ14นะจ๊ะ
ใช่
14 14เอาลงขออีกจังใหม่ด้วยป่ะ ย่ำ14ออกมาอีกด้วยค่ะสิมา14ออกมาอีกด้วยเนาะ ครับครับ
97
97นะคะ กับ
1497
1497เด้อน้องหนูดีมาขอโชคขอหมานเนาะค่ะ อยู่วัดเจดีย์ไอ้ไข่นะคะพี่น้องค่ะ วันนี้เพิ่นสิขอเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคบ่
จับไห
จับไหจับไห
เลข2
นะคะเลข2ค่ะจับไหได้เลข2เลข3ตอดตอด เลข8 2 3 8จับไหได้ไหนำโชคได้238ค่ะพี่น้องค่ะ เอาก็ลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะหาโชคหาหมาน ก็หาบุญพาวาสนามีเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวสิ27อ่านเลยนะมันดีหรือบ่ดี
เดี๋ยวให้พี่สุอ่านให้ฟัง ค่ะเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
แม่จ้าอันที่ถูกจุดเนี่ย
จ้ะ เดี๋ยวสิส่องให้ FC เบิ่งนำอยู่ ค่ะเอาขอพรไปนำกันเด้อพี่น้องค่ะ เพื่อโชคเพื่อหมานได้มารวมงานกฐินของอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ทางวัดทางว่าก็กำลังเฮ็ดศาลาการประเรียนใหม่เนาะค่ะหลังคา มันโดนปีแล้วผุพังเพิ่นก็เลยกำลังทำการ เปลี่ยนหลังคาใหม่อยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะผู้ใดมีใจใส่ศรัทธาเนาะค่ะอยากมาเฮ็ดมาสร้างก็มาเดินทางมาได้เด้อค่ะเด้อที่วัดเจดีย์ ไอ้ไข่เนาะค่ะพี่น้อง
โยนมาเล่นน้ำตาล
จะไปโยนออกทำไมฮะ
ค่ะ ไอ้ไข่ก็ป้องแป่งป้องแป่งอยู่ไอ้ไข่ก็ได้เนาะ ค่ะค่ะพี่น้องป้องไปค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะฝากตอนเนาะค่ะที่วัด ไอ้ไข่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะขอโชคขอหมานฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องไปเนาะค่ะ สำหรับเลขเสียงซิมซี่ของน้องหนูดีก็สิเป็น1497เนาะค่ะ เลขลวงไห้เนาะค่ะ238เลขธูป ขอเสียงทายเนาะค่ะเลขธูปเสียงทายได้635เนาะค่ะสำหรับของอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะมักส่วนโตก็มี1กับ6เนาะค่ะแต่ว่าตัวนี้บ่มานำกันเพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็ฝากไว้พิจารณาเนาะค่ะเลขของอาจารย์เนาะค่ะส่วนวันที่26 27เดี๋ยวมาตามให้อีกเทื่อนึงเด้อค่ะพี่น้องเด้อว่าอาจารย์เพิ่นจะเฮ็ดขันน้ำมนต์เนาะค่ะซึ่งงวดที่แล้ว DNA ยังๆเนาะค่ะเข้าเต็มๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ3ตัว เน้นๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดก็สิบ่พลาดที่สิมาติดตามถามข่าวไปฝากไปต้อนเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับบุญกฐินเพิ่นก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็อยากมาร่วมก็มาได้นะคะพี่น้องค่ะ วันที่ 15 ตุลา 2565 เนาะค่ะ ยกช่อฟ้าทอดกฐินนะคะพี่น้องเด้อ วัดศรีทรงธรรมนะคะพี่น้องค่ะ ที่วัดศรีทรงธรรมเนาะค่ะ วัดเจดีย์ไอ้ไข่นะคะพี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ เข้าได้หลุดได้เนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ